สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผมไมค์นะครับ พอดีเมื่อ 2-3 วันที่แล้วอ่ะน้องก้องเชามาบอกแอดไมค์ว่าหนังตระกูล 28 กำลังจะออกภาคใหม่ แอดไมค์ก็เลยไปดูตัวอย่าง แล้วกลายเป็นคลิปของเราในวันนี้ครับ ภาคใหม่ที่ว่ามีชื่อว่า 28 years later คือภาคก่อนหน้านี้ออกเมื่อปี 2007 ตอนนี้ก็ปาเข้าไปปี 2024 แล้วครับ ยังดีนะที่ไม่ให้เราคนดูรอถึง 28 ปีตามชื่อหนังอะเท่าที่แอดไมล์รู้นะครับ ภาคนี้เป็นไตรภาค แปลว่าภาคแรกที่เรากำลังจะได้ดูเป็นภาคเปิดหัวครับ เท่าที่แอดไมล์รู้นะ หนังภาคนี้เป็นไตรภาค แปลว่าภาคที่เรากำลังจะได้ดูเป็นภาคแรกของแฟรนไชส์ครับ ภาคนี้ได้ผู้กำกับอย่างแดนนี่บอยและคนเขียนบทอเล็กกาแลนทั้งสองท่านเนี้ยเคยเป็นผู้กำกับและเขียนบทใน 28 Day Later นั่นแปลว่าคนดูอย่างเราๆเนี่ยน่าจะไว้ใจได้เลย ว่าความดิบความเถื่อนน่าจัดเต็มแน่นอนครับทำให้ในวันนี้แอดไมค์จะมาบอกเล่าทฤษฎีที่แอดไมค์คิดจากการเห็นตัวอย่างนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังแล้วภาพไม่ชัด เจอโฆษณามากวนใจ แอดไมค์มีโปรดีๆมาแนะนำนั่นก็คือ Netflix Premium จากทีมงาน NF Theater ในราคาเริ่มต้นเพียง 139 บาทต่อเดือนจากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังแล้วก็ซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไทยเกาหลี รายการทีวีโชว์สารคดี หรือแม้แต่อนิเมะสุดมัน ก็มีให้ชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็ง่ายมากๆครับ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ใช้เพียงแค่ Line ID การันตีด้วยผู้ใช้งานมาแล้วมากกว่า 250,000 account สำหรับเพื่อนๆที่มาใช้บริการยังสามารถลุ้นรับรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน จากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วมากกว่า 30 ครั้ง ใครที่กำลังมองหาบริการดีๆ ไว้ใจได้ ไม่ลอยแพลูกค้า มีตัวตนจริง สแกนที่หน้านี้ได้เลย NF Theater เอาเรื่องย่อที่แอดไมล์รู้ก่อนนะครับ ณ สหราชอาณาจักร ชุมชนโดดเดี่ยวบนเกาะ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ Holy Island เป็นเกาะโดดเดี่ยวและเกือบจะตัดขาดจากโลกภายนอกครับ ภายในเกาะทุกคนจะมีงานต้องทำ ไม่ว่าจะปลูกพืชผลทำไร่เกษตรกร เย็บปักถักร้อยอะไรก็ว่าไปครับ โดยทางเกาะจะมีทางเข้าแค่ทางเดียว แล้วที่ทางเข้านะครับ จะมีป้อมปราการคอยรักษาความปลอดภัยอยู่ ทุกอย่างก็เหมือนกับว่าจะเป็นไปด้วยดีแหละ จนวันหนึ่งตัวเอกทั้งสองมีเหตุให้ต้องออกไปนอกเกาะ นั่นทำให้พวกเขาได้พบกับอะไรที่ไม่ได้อยากจะเจอครับ ทีนี้เรามาคุยฉากในตัวอย่างนะครับ แอดไมล์ยังไม่เห็นซอมบี้แบบจ่าๆนะครับ แต่ก็คิดว่ามีแหละ แอดไมล์คิดว่าในภาคนี้เขาจะเล่นกับพวกคน ลัทธิอะไรต่างๆที่หลังโลกล่มสลายอ่ะคล้ายๆกับพวกแมดแม็กครับแต่ดูโหดกว่าดูดิบกว่าดูแต่ละฉากดิคนใส่หน้ากากงี้สุสานหัวกะโหลกอย่างนี้แล้วเหมือนจะมีการบูชาเด็กบูชาเทพด้วยนะครับเท่าที่แอดไมล์เดานะครับมนุษย์ในยุคนี้รู้จักปรับตัวให้อยู่ร่วมกันกับผู้ติดเชื้อซึ่งแน่นอนว่าคนบางกลุ่มมันต้องบ้าหลุดโลกอย่างที่เราเห็นนั่นแหละ รวมถึงแอดยังคิดว่าพวก zombie มันน่าจะมีวิวัฒนาการตามกาลเวลาด้วยไว้เราอ่ะค่อยๆมาเคาะปมกันอีกทีนะครับ แอดไมล์คิดว่าในฉากตัวอย่างหนังอ่ะมี flashback ค่อนข้างเยอะเลยอย่างฉากนี้ครับเด็กๆนั่งดูเทเลทับบี้แล้วแม่ก็เข้ามาบอกว่าให้อยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนคุณน่ะสังเกตเห็นอะไรเหมือนแอดไมล์ไหมครับโทรทัศน์อ่ะเป็นโทรทัศน์ตู้แบบรุ่นเก่าแอดคิดว่ารุ่นเนี้ยประมาณปี 2000 ครับหรือการ์ตูนเทเลทับบี้ซึ่งเด็กสมัยนี้มันไม่น่าจะดูอยู่แล้วป่ะแอดคิดว่าฉากนี้คือ flashback ครับในช่วง zombie กำลังเริ่มระบาดหรือว่าในช่วงเหตุการณ์ 28 day later หรืออาจจะก่อนหน้านั้นนิดหน่อยครับฉากต่อมาฉากในโบสถ์เป็นไปได้ไหมว่าฉากนี้คือ Easter egg จาก 28 day later เป็นโบสถ์ที่จิมเข้าไปครับในฉากเมื่อต้นเรื่อง ก่อนจะไปหัวข้อต่อไปนะครับแอดไมล์ต้องให้ทุกคนน่ะรู้จักกับ Rage ไวรัสหรือไวรัสแห่งความโกรธครับเดี๋ยวแอดไมล์จะเล่าแบบสั้นๆให้ทุกคนฟังนะไวรัสชนิดนี้มันทำให้คนน่ะกลายเป็น zombie อย่างที่พวกคุณเห็นนั่นแหละครับแต่มันไม่ใช่ไวรัส zombie ธรรมดาธรรมดานะคนที่เขาคิดไวรัสตัวนี้ขึ้นมาแรกเริ่มเดิมทีเขาไม่ได้จะทำให้มันเป็นแบบนี้นะเขาอะตั้งใจจะลดอาชญากรหรือพวกเหตุการณ์รุนแรงเลยตั้งใจจะคิดสารบางอย่างนี่แหละครับเพื่อทำให้คนน่ะไม่โกรธหรือไม่ทำอะไรรุนแรงเหตุอาชญากรรมอ่ะมันจะได้ลดลงซึ่งตัวไวรัสเองมันแพร่เชื้อช้าครับเขาเลยเติมเชื้ออีโบลาเข้าไปเพื่อหวังว่าจะให้ไวรัสมันแพร่ขยายไวยิ่งขึ้นปรากฏว่ามันให้ผลตรงกันข้ามแบบสุดขั้วเลยไอไวรัสอ่ะแพร่กระจายได้ไวก็จริงอยู่ครับแต่มันไม่ได้ยับยั้งความโกรธมันยิ่งทำให้โกรธมากขึ้นผู้ติดเชื้อไม่ได้กลายเป็นเพียงแค่ zombie อย่างเดียวนะแต่เป็นบางสิ่งที่เต็มไปด้วยความโกรธความรุนแรงจนไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้ซึ่งเป้าหมายแรกของไวรัสก็เข้าใจง่ายครับคือสนองความรุนแรงและการแพร่เชื้อผ่านสารคัดหลั่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเลือดหรือว่าพวกน้ำลายครับอีกทั้ง host ที่ติดเชื้อยังต้องการสารอาหารเพื่อการดำรงชีวิตไม่งั้นน่ะพวกมันจะเริ่มอดตายภายใน5สัปดาห์นี่แหละครับ Rage ไวรัสหรือไวรัสแห่งความโกรธ ก่อนแอดไมล์มาทำคลิปนี้นะครับแอดไมล์ก็ไปทำการบ้านเพิ่มเติมมาโดยการไปย้อนดู 28 day later แล้วก็ 28 week later แล้วแอดไมล์ก็เห็นอะไรบางอย่างในเนื้อเรื่องที่เขาพยายามสอดใส่ แล้วมันอาจจะเป็นเนื้อเรื่องในภาคใหม่ก็เป็นได้นะครับ เอาล่ะ มาฟังกันต่อเลย ในภาค 28 day later แอดไมล์สังเกตเห็นว่าซอมบี้ถึงมันจะเป็นนักล่าแห่งความโกรธแบบเต็มขั้น แต่มันก็ยังหลงเหลือความฉลาดอยู่นะครับ ฉากที่แอดไมล์อยากยกขึ้นมาเลย คือฉากนี้ แฟรงก์กับฮันนาสองพ่อที่อยู่บนคอนโดสูง แฟรงก์ทำสัญญาณไฟ ประมาณว่าถ้าเจอคนที่รอดชีวิตจะได้เดินขึ้นมาหาเขา แล้วเผอิญเซรีน่ากับจิมเดินมาเห็นสัญญาณไฟนั้น เซรีน่ากับจิมเลยตัดสินใจเดินขึ้นไปครับ โดยต้องแวะเปิดทางด้วยนะ เพราะมันมีรถเข็นวางขวางอยู่ เซเลน่ากับจิมก็เดินตามบันไดขึ้นไปเรื่อยๆนี่แหละ อยู่ๆผู้ติดเชื้อก็วิ่งขึ้นมาครับ แถมรู้ด้วยว่าจะต้องวิ่งขึ้นไปทางไหนเพื่อให้ไปถึงเหยื่อ แอดไมค์ก็เลยแบ่งมาเป็นหัวข้อย่อยๆได้นิดหน่อย ข้อแรกเลย ซอมบี้มันอาจจะได้กลิ่นตามมาแต่ไกล 2. ซอมบี้อาจจะเห็นแสงไฟเลยวิ่งขึ้นมา ประมาณว่าถ้าไฟประมาณนี้บนนั้นน่าจะมีมนุษย์อยู่ 3. ที่น่าสนใจเลย มันเลือกเส้นทางได้ถูกต้อง แปลว่ามันยังมีสมองหลงเหลือ พอที่จะสามารถจะคิดแล้วก็ตัดสินใจได้ครับ อันนี้เป็นอีกฉากหนึ่ง เป็นฉากที่เด็กผู้ชายเข้ามาโจมตีจิม ซอมบี้เด็กตัวเนี้ยมันสามารถเข้าโจมตีจากด้านหลังของเหยื่อในแบบซุ่มโจมตีด้วยนะ คือมันพยายามย่องลงมาให้เงียบที่สุด ไม่ให้เหยื่อรู้ตัวเลย อันนี้แอดไมค์คิดว่ามันมีสมองเยอะเลยแหละ อันนี้เป็นอีกฉากหนึ่ง ฉากที่ทั้ง 4 คน แฟรงค์ ฮันนา เซลีนา จิม ติดอยู่ในอุโมงค์ใต้ดินครับ รถที่ทั้ง 4 คนนั่งมา มันเกิดยางแตกครับ ผู้ติดเชื้อก็เลยวิ่งกรูเข้ามา แต่พอผู้ติดเชื้อเห็นว่ารถสตาร์ทติดแล้ว วิ่งตามไปก็คงไม่ทันหรอก พวกมันจึงค่อยๆหยุดวิ่ง เพราะวิ่งยังไงก็ไม่สามารถตามรถทัน ถ้าเหตุการณ์ที่แอดไมล์เพิ่งพูดถึงไป คุณยังไม่คิดว่าซอมบี้ฉลาด เดี๋ยวแอดไมล์จะยกเหตุการณ์ต่อไปใน 28 Week Later กับตัวละครตัวนี้ครับ ดอนแสดงโดยโรเบิร์ต คนนี้เป็นผู้ติดเชื้อที่พิเศษแล้วก็ไม่เหมือนใครเลย เขาติดเชื้อมาจากภรรยา ซึ่งภรรยามีภูมิต้านทานเชื้อซอมบี้ แต่ไม่ได้รักษาไวรัสเลดนะครับ แค่อยู่กับเชื้อไวรัสได้ ภรรยาเลยกลายเป็นพาหะนำไวรัส รวมถึงลูกของเธอก็มีภูมิต้านทานนี้ครับ วิธีสังเกตคนที่มีภูมิก็คือสีจากตาครับ แล้วตาดอนเนี่ยดันไปจูบกับภรรยาที่เป็นพาหะ เขาเลยกลายเป็นผู้ติดเชื้อ แต่เป็นผู้ติดเชื้อที่ฉลาดมากๆเลย ดอนสามารถสะกดรอยที่สำคัญนะครับ เขาสามารถยืนมองลูกชายตัวเองโดยที่ยังไม่เข้าโจมตี เพราะโดยปกติแล้วซอมบี้มันจะวิ่งเข้าใส่เหยื่อนึกออกปะแต่ดอนไม่ได้ทำแบบนั้น ไปจนถึงดอนสามารถเลือกฆ่าคนได้โดยไม่แพร่เชื้อ อย่างที่เขาฆ่าด็อกเตอร์สาวคนหนึ่งโดยการเอาพันท้ายปืนฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป แต่ดอนก็ไม่ได้กัดนะครับแอดไมค์คิดว่าที่ดอนทำแบบนี้ เพราะด็อกเตอร์พยายามจะพาลูกทั้งสองของเขาหนีออกไปครับ จากตัวอย่างที่แอดไมค์ยกขึ้นมานะครับ คุณจะเห็นว่าซอมบี้มันไม่ได้ไร้สมองเลยนะครับ แถมบางตัวยังฉลาดมากๆเลย อีกทั้งยังมีประเด็นที่ว่าสองพี่น้องที่มีภูมิคุ้มกันน่ะแล้วแน่นอนว่าลูกชายที่ชื่อแอนดี้มีภูมิแบบ 100% เลยครับ ดันฮอตก โดยที่เรายังไม่รู้ชะตากรรมของน้องว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่แน่ว่าตอนแรกมนุษย์อาจจะคิดพัฒนาเซรุ่มเพื่อป้องกันเชื้อไวรัสซอมบี้ แต่ไปไปมามามันอาจจะกลายเป็นเชื้อแห่งหายนะก็ได้นะครับ กลายเป็นทำให้ซอมบี้มันฉลาดขึ้น ที่แอดไมล์กำลังจะบอกนะครับ คือคนติดเชื้อหรือว่าคนติดไวรัสซอมบี้เนี่ยไม่แน่นะ พอนานวันไปเชื้อไวรัสอาจจะรู้จักปรับตัว หรือผู้ติดเชื้อรู้จักเรียนรู้กับความโกรธ จนทำให้มีสติมากขึ้น สมองมากขึ้น แล้วก็กลายเป็นซอมบี้พันธุ์ใหม่ที่เราจะได้รู้จักในภาคต่อไปครับ ประเด็นต่อมาจิมเป็นซอมบี้หรือไม่ จากภาพที่คุณเห็นน่ะบางคนก็บอกว่าจิมครับ บางคนก็บอกว่าไม่ ถึงผู้กำกับจะออกมาบอกว่าไม่ใช่จิมครับเป็นคนอื่น แต่คุณก็รู้ว่าวงการภาพยนตร์น่ะเขาสับขาหลอกกันขนาดไหน เขาแก้ทางกันตลอดแหละครับ เพื่อไม่ให้คนดูเดาถูก บางทีหลอกยันตัวอย่างในหนังเลยนะ เดี๋ยวแอดไมล์จะลองยกเหตุการณ์บางอย่างครับ ว่าอะไรน่าจะเกิดขึ้น แอดไมล์จะขอเท้าความไปในตอนจบ 2 แบบของ 28 Days Later 1. จบแบบหลักเลย คือจิมถูกยิงแล้วเขารอดชีวิต แล้วก็มาฟื้นในที่ห่างไกล ณ ตอนนั้นซอมบี้ได้ขาดสารอาหารและเริ่มใกล้ตายเต็มทีครับ หรือไม่บางตัวก็ไม่มีแรงที่จะขยับร่างกายด้วยซ้ำ 2. จิมถูกยิง เซรีน่ากับฮันน่าพาจิมไปที่โรงพยาบาลร้าง แต่ไม่ทันครับ จิมตาย ถ้าแบบตรงไปตรงมานะครับ ในเหตุการณ์จิมตายแล้วกลายเป็นซอมบี้ อันนี้อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ ถ้าจิมได้รับเชื้อนะตอนนั้นเลยอะแต่โดยส่วนตัวแอดไมค์คิดว่าไม่ใช่ครับ มันดูแปลกไปหน่อยอะที่เอาตัวละครสำคัญสำคัญอย่างจิมอะมาตาย ประกอบกับถ้าจิมตายไปตั้งแต่ 28 ปีก่อน ซอมบี้มันไม่น่าขยับตัวได้แล้วนะ เพราะขาดสารอาหารมาอย่างยาวนาน คือในตอนจบ 28 วีคอะมันมีบอกครับว่าถ้าซอมบี้ขาดอาหารนานกว่า 5 สัปดาห์ พวกมันอะจะแห้งตายไปเอง แอดก็หวังว่าผู้สร้างเขาคงไม่รีคอนเซปต์ตรงนี้นะ มันสวยดีมันเท่แล้ว แอดไมเลยให้น้ำหนักว่าน่าจะเป็นความฝันของจิมครับ เพราะใน 28 Day Later จิมเองอ่ะก็เคยฝันอะไรแบบนี้ครับ รวมถึงในตัวอย่างอ่ะยังมี Easter egg นิดหนึ่งครับ เป็นคำเขียนข้างกำแพงว่าจิมมี่ เหมือนกับว่ามันมีตัวละครตัวนี้อยู่ แต่ไม่ใช่ตัวหลัก เป็นหลักฐานให้คนเก่าๆอ่ะคิดถึง คือโดยส่วนตัวแอดไมเองอ่ะแอดไมอยากให้เป็นแค่ flashback ครับ คือแอดไมไม่อยากให้ตัวละครหลักตายอ่ะ อย่างใน Walking Dead อ่ะเกลนก็ตาย หรือใน Last of Us โจเอลก็ตายครับ เสียดายตัวละคร อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ คือถ้าใครที่ได้ดูตัวอย่างอ่ะ คุณจะได้ยินเสียงเหมือนคำพูดอะไรบางอย่างแบบ boot boot war สงครามอะไรประมาณอย่างนั้น จริงๆแล้วมันเป็นบทกวีครับ เป็นบทกวีของโจเซฟ รูดิยาร์คลิปลิง ถ้าแอดไมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ แอดไมคิดว่าเขาเลือกกวีได้ดีนะ มันจะบอกประมาณว่าเราอะต้องเตรียมตัวอยู่ตลอด สงครามไม่มีวันจบ เหมือนจักรวาล 28 นี่แหละครับ ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา เพราะ 2 ตัวละครเอกก็ไม่รู้ว่าออกไปนอกหมู่บ้านน่ะต้องไปเจอกับอะไรบ้าง เหมือนเดินเข้าไปหาความตาย เดินเข้าไปหาความโกลาหลแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ อันนี้ก็คือคลิปทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับ อันนี้ผมแอดไมล์เองนะ แอดไมล์อยากจะซาวเสียงว่า คุณอยากรู้ comic ในตระกูลหนัง 28 ไหม คือมันจะเล่าถึงเซรีนาตัวละครหลักของเราเนี่ยแหละ ว่าเหตุการณ์หลัง 28 day later เธอไปทำอะไรมาบ้าง แล้วแอดไมล์เคยทำ motion comic ไว้ด้วยนะครับ แต่ไม่จบ คือถ้าทำจบหมดทุกตอนนะมันหนักมากๆ น่าจะทำไม่ไหว แอดไมล์เลยอยากมาถามว่า ทุกคนอยากฟังแอดไมล์เล่า comic ตอนนี้ไหม ถ้าอยากฟังอ่ะ มาทิ้งคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ใครหิวอยากหาอะไรกินระหว่างที่ดูแอดไมล์ดูหนัง ซื้อที่ลิงก์แอดไมล์ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแมคคาเดเมียอบเนย เม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือถ้าคอแห้งอยากซดน้ำหวานเราก็มีเนสทีแค่ชงกับน้ำเย็นก็หวานชื่นใจแล้วครับ หรือถ้าคุณอยากกินอะไรที่มันหนักขึ้นมาหน่อย เราก็มีปลากระป๋องโคตรอร่อยสไตล์ญี่ปุ่นโมลาโมล่าเป็นเนื้อแซลมอนในซอสไข่ปลาเมนไทโกะอันนี้อร่อยจริงครับ เนื้อโคขุนแอดไมก็มีปากเลอะก็มีทิชชู่ ฝากสั่งผ่านลิงก์แอดไมด้วยนะครับ จะได้เป็นการสนับสนุนแอดไมขอบคุณครับ อันนี้คือตอบคำถาม 5 คอมเมนต์จากเนื้อเรื่อง Path of Exile ภาค 1 นะครับ อันนี้จากคุณคาเชนชะใบ1167 ถ้าอ่านผิดขอโทษด้วยนะ จริงๆซินไม่ได้เป็นคนเลว เขาเปรยไว้ว่า ตัวเองเป็นคนที่มีพลังทำลายล้างอยู่ในตัว แม้ว่าไม่ต้องการทำร้ายใคร พลังก็ทำร้ายคนอื่นอยู่ดี สุดท้ายทุกคนก็ต้องเกลียดชังซิน สาปส่งจนสะสมพลังกลายเป็นเทพแห่งความบาป แต่การกระทำของซินตอนเป็นเทพสวนทางกับชื่อมากๆ เพราะทำทุกอย่างเพื่อมนุษย์ สร้าง The Beast เพื่อต่อต้านเทพที่ข่มเหงมนุษย์ ยอมฆ่าเมียฆ่าลูกเพื่อรักษามนุษย์เอาไว้ ก็จริงครับ ในมุมมองแอดไมล์ซินไม่ได้เลวเลยนะ แล้วถ้าใครที่เล่นภาค2อ่ะ ไอคนที่ใส่ผ้าคลุมสีดำอ่ะ ตัวนั้นคือซินนะที่มาช่วยเราอ่ะ สวาหมีหนีไป เกมที่รักเราที่แท้จริง เกมนี้ดีจริง แอดไมล์ไปเล่นเหมือนกันภาค 2 แต่ว่าต้องเลิกมาทำงานน่ะ Iron Blood 3163 เหมือนหยินหยาง ในดีมีชั่วในชั่วมีดี ใช่ครับ จากคุณด็อกโทรัสเกมคนแก่ แม่ แก่ก็สนุกนะ Settler 1เล่นภาค1มาก็พันกว่าชั่วโมงแล้ว ไม่เคยจะรู้เนื้อเรื่องมันเลย มาภาค 2 ก็กดข้ามรัวๆ ขอบคุณที่สรุปให้ครับ แอดไมค์ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูเหมือนกันจ้า แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้นะ